ตำนานนางกวักตามคติไทยมีลักษณะเป็นรูปหญิงสวมเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับอย่างธรรมเนียมไทย คือไว้ผมปีกหรือดอกกระทุ่ม ห่มผ้าแถบ นุ่งโจงกระเบน นั่งพับเพียบ มือซ้ายวางลงแตะข้างลำตัวหรือวางบนตัก หรืออาจถือถุงเงินที่มีการจดจารคาถาหัวใจสีวลี ส่วนมือขวายกขึ้นระดับไหล่ทำท่ากวักมือ หรือเรียกเข้ามาหา ซึ่งมือขวาที่ยกนั้นหากอยู่สูงกว่าปากมีความหมายว่ากินไม่หมด ถ้าหากต่ำกว่าปากจะมีความหมายว่ากินไม่พอ ในอดีตมักทำนางกวักให้มีขนาดเล็กสำหรับซุกตามแผง จะได้ไม่เกะกะหน้าร้าน แต่ปัจจุบันได้มีการพัฒนาให้นางกวักมีทรวดทรงหรือท่าทางที่ต่างไปจากเดิม เช่น แต่งกายสวยงามอย่างนางละคร มีรูปพรรณอวบอ้วน ยกมือกวักทั้งสองข้าง หรือการเพิ่มมือกวักให้มีจำนวนมากขึ้น บ้างก็เสริมแต่งให้มีเครื่องแต่งกายที่หลากหลาย เช่น สวมแว่นกันแดด หรือถือกระเป๋ามียี่ห้อ นอกจากรูปปั้นแล้ว ในอดีตก็ทำรูปนางกวักไว้ที่ไม้ควักปูนในเชี่ยนหมากบ้าง แกะด้วยงาเลี่ยมแขวนกับสายสร้อยบ้าง ความเป็นมาของนางกวัก คติการนับถือนางกวักแต่ดั้งเดิม คือนับถือเป็นผีบรรพชนนางหนึ่งของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาไทย โดยเป็นสตรีไทยคนแรกๆ ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการทอผ้า จนกลายเป็นสินค้าที่สามารถแลกเปลี่ยนกับสินค้าชนิดอื่น เพื่อการยังชีพหรือสร้างรายได้ โดยคติความเชื่อนางกวักแบบเดิมนี้ยังตกทอดในกลุ่มชาวไทยต่างๆ เช่น ชาวไทยพวนในจังหวัดลพบุรีและสุโขทัย ยังมีการละเล่นเรียกว่า นางกวัก โดยมีอุปกรณ์สำคัญในกิจกรรมคือกวัก เพื่อเชิญผีบรรพชนมาลงคนทรง เพื่อเยี่ยมยามลูกหลานและทำนายทายทัก นอกจากนี้ยังพบกิจกรรมเช่นเดียวกันนี้ในชุมชนลาวครั่งบางแห่ง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ส่วนนางกวักในสังคมชาวไทยในภาคกลางได้ตกทอดคติการนับถือผีผู้หญิงของคนไทย ซึ่งนับถือเพศหญิงเป็นใหญ่ ดังเช่นคติการนับถือแม่โพสพ ความเชื่อเรื่องนางกวักได้พัฒนาเปลี่ยนสภาพจากผีไปเป็นเทพที่คอยกวักเงินกวักทองมาให้ เรื่องเล่าของเจ้าแม่นางกวัก ผมทำธุรกิจขายหมูกระทะส่งตามบ้าน ซึ่งปกติเราเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ หรือพวกของขลังนำโชคอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่เศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นยังไง ลูกค้าก็ไม่มีคู่แข่งก็เยอะ ตอนนั้นคิดได้อย่างเดียว ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ธุรกิจไปรอด บังเอิญมีคนแนะนำให้บูชาองค์แม่นางกวักวัดดังวัดหนึ่งดู เห็นว่ามีการปลุกเสกจากพระทางภาคเหนือซะด้วย ก็เลยลองเชื่อดู คิดในใจไม่ลองไม่รู้ วันแรกที่บูชาองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ ทางคนให้เช่าแนะนำให้จุดธูปเก้าดอก บอกเจ้าที่เจ้าทาง ว่าจะขออัญเชิญองค์แม่นางมหาทรัพย์ มาตั้งไว้ที่ร้านให้ท่านช่วยเรียกเงิน และจุดธูปอีกห้าดอก พร้อมพวงมาลัยและน้ำแดง พร้อมท่องคำบูชา องค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ ขอให้ท่านกวักเรียกลูกค้า ให้มียอดขายไม่ขาดทุน เรียกเงินเรียกทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย และให้สมหวังตามที่ตั้งใจไว้ ทุกประการ พอหลังจากบูชาองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ไม่นาน รู้สึกอยากลองของขึ้นมา ก็ไปจุดธูปบอกองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ ว่าถ้าลูกได้ยอดขายดี ตามที่ลูกตั้งใจจริง ลูกจะถวายกำไลเครื่องประดับให้ พอพูดจบวันนั้นทั้งวัน ก็มีลูกค้าโทรสั่งหมูกระทะทั้งวันจริงๆ เรียกว่าพนักงานในร้านไม่ได้พักกันเลย สรุปก็ได้ยอดตามที่ตั้งใจไว้ คือในใจของเราคิดว่าฟลุกมากกว่า ไม่น่าเกี่ยวกับองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์เลย แต่ก็ซื้อกำไลมาถวายท่าน เพราะได้กำไรจริงๆ และไม่อยากผิดคำพูดต่อท่านด้วย ผ่านไปหนึ่งเดือน เราก็ขออีกเหมือนเดิม ขอให้ยอดขายดีเหมือนรอบแรก พอช่วงนั้นฝนตกติดกันหลายวัน ยอดขายไม่ดีเท่าที่ควร ก็ไปจุดธูปบอกองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์อีก รอบนี้บอกว่าจะถวายสร้อยให้ แต่สรุปยอดขายไม่ได้ตามที่ขอไว้ แต่เราก็ซื้อสร้อยถวายท่านนะ เพื่อความสบายใจของตัวเองด้วย ถึงแม้ไม่ได้ยอดตามที่หวัง แต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความคิด ผ่านมาอีก สองถึงสาม วันก็ขออีก แบบนี้เขาเรียกงมงานมะ รอบนี้ขอให้ของที่เตรียมไว้หมด พวกเนื้อ ผักต่างๆ ขายให้หมดเลย อย่าให้เหลือให้ขายดี แล้วจะถวายกำไรให้ สรุปวันนั้นก็ขายหมด ลูกค้าโทรมาสั่งเรื่อยๆ จนของที่เตรียมไว้หมดไม่มีเหลือ ลูกค้าก็ยังโทรมา ตอนนั้นก็รู้ว่าที่ขายดีแบบนี้ต้องเพราะองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ ท่านช่วยแน่ๆ ยิ่งคิดยิ่งขนลุก จากคนไม่เคยเชื่อของพวกนี้ แต่คิดว่าท่านมีอยู่จริง และท่านช่วยเราจริงๆ ครั้งที่แล้วที่ขายของไม่ได้ตามที่หวัง อาจเป็นเพราะท่านชอบกำไรมากกว่าสร้อยก็ได้ เรื่องราวก็ยังไม่หมด ก็มีเหตุการณ์ที่ประหลาดใจมากๆ คือจู่ๆ ลูกน้องในร้านฝันเห็น องค์แม่นางกวักมหาทรัพย์สองคืนติดๆ คืนแรก ฝันว่าเห็นองค์แม่นางกวักท่านกวักมือซ้าย ปกติท่านจะกวักมือขวา และมาเล่าให้ฟังว่า ฝันเห็นแม่นางกวักองค์ที่เจ้บูชาเลย คืนต่อมาก็ฝันเห็นอีก ก็มาเล่าให้ฟังอีกว่าเห็นองค์แม่วางอยู่บนโต๊ะที่บูชา และลูกน้องคนนั้นก็พูดอีกว่า หนูก็ไม่รู้ว่าท่านจะมาสื่อสารอะไร แต่หนูรู้สึกว่าหลังจากที่เจ้บูชา ยอดขายของร้านเราดีขึ้น และรู้สึกว่าท่านอยู่ที่ร้านเราจริงๆ คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอด หลังจากได้ฟังลูกน้องที่ร้านพูดวันนั้น ก็กลับมาคิดว่าท่านมีอยู่จริงๆ ตามความเชื่อโบราณที่เขาได้พูดไว้ ใครที่บูชาองค์แม่นางกวัก ขออะไรก็ได้ดั่งใจ ขอเงิน ขอลูกค้า ขอโชค ก็สมหวังตามที่ขอ นี่ก็เป็นความเชื่อของเราเกี่ยวกับองค์แม่นางกวักมหาทรัพย์ที่มาแชร์ให้ฟังกันค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการอ่านด้วยนะคะ สำหรับคนอื่นที่บูชาจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ที่เราเจอกับตัวเป็นแบบนี้ค่ะ ใครที่ได้ชมและรับฟังเรื่องนี้ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ